สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดในวันที่ 20 มกราคมถึง 18 กุมภาพันธ์นะ นี่เป็นการอ่านดวง EP ที่ 7 ของคุณแล้วนะคะ ใครที่มีลัคนาดาวจันทร์ ดาวอาทิตย์ หรือว่าดาวศุกร์ก็ได้ค่ะ สถิตอยู่ในราศีกุมก็สามารถดูควบคู่กันไปได้เลย ช่องพี่เมย์เป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าเนาะว่าช่วงนี้ความรักของชาวราศีกุมลัคนากุมเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ขอไพ่พลังงานหลักหนึ่งใบให้ความรักของชาวราศีกุมลัคนากุมหน่อยค่ะ มีไพ่6เหรียญขึ้นมาอีกละ ชาวราศีกุมลัคนากุม ไม่แน่ใจว่ามันกำลังจะเกิดการขอโอกาสจากใคร หรือว่าใครเจอสายเปย์หรือว่าต้องไปเปย์ใคร หรือว่าอยากได้สถานะอะไรในความสัมพันธ์หรือเปล่า6เหรียญในที่นี้หมายถึงอะไรนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะ เหมือนพี่เมย์อ่านราศีอะไรไปสักอันพี่เมย์ก็ได้6เหรียญนั่นแหละ นะ ขอไพ่หน่อยค่ะ ความคิดความรู้สึกของชาวราศีกุมลัคนากุมต่อคนคนนั้นค่ะไพ่5ใบ มีไพ่ The World ค่ะ 5ถ้วย Judgment Devil แล้วก็มีคิงถือดาบค่ะ ใต้สำรับได้ไพ่ควีนถือดาบ ขอไพ่คนคนนั้นของชาวราศีกุมลัคนากุมหน่อยค่ะ คนคนนั้นของชาวราศีกุมลัคนากุม เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ขอไพ่5ใบค่ะ9ไม้เท้านะ The Fool Hermit ค่ะ 6ดาบ แล้วก็ไพ่หนึ่งเหรียญ ใต้สำรับได้ไพ่เดท โอเค เดี๋ยวพี่เมย์เริ่มอ่านไพ่ให้เลยนะคะ ไพ่แถวบนค่ะ เป็นความคิดความรู้สึกของคุณค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุม แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะคะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไป อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลย หรือสลับกันก็ได้นะคะ อย่าได้คิดว่าเอาหน้าไพ่พี่เมย์ไปตัดสินว่า final แล้วความรักของเราจะต้องออกมาแบบนี้นะคะ โอเค พี่มีความรู้สึกว่าคุณและเขาทะเลาะกันแน่ๆ คุณและเขามี issue มีเรื่องราวต่อกันแน่ๆ มีอะไรบางอย่างที่ทั้งคุณและเขามีความรู้สึกว่า ผิดไปแล้ว พลาดไปแล้ว ตัวในตัวของคุณเองค่อนข้างรู้สึกผิดหวังกับเขานะ ชาวราศีกุม คุณมีความรู้สึกว่าหนึ่งจริงๆแล้วเขาเหมือนเป็นโลกทั้งใบของคุณ บางคนคุยกับคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างที่เป็นคนไทยที่อยู่ในต่างแดน หรือว่าเป็นชาวต่างชาติไปเลยก็ได้ มันมี5ถ้วยล้มอยู่ตรงนั้น แล้วจนคุณมีความรู้สึกว่าเมื่อมองย้อนกลับเข้าไปในเหตุการณ์ตอนนั้นน่ะ มันทำให้ตัวคุณเองแทบไม่สามารถก้าวเดินต่อไปข้างหน้าได้ด้วยซ้ำ เพราะว่ามันเจ็บจริงๆ มี The Devil เข้ามา มี King ถือดาบเข้ามา เขายื่นดาบมาให้คุณ ในขณะที่ตัวคุณเองก็ยื่นดาบไปให้เขาเช่นกัน นะคะ มี Queen ถือดาบและ King ถือดาบเข้ามาเนาะ มันเหมือนแบบ มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่แรงมาก็แรงไปอ่ะ ดูหน้าไพ่เลยเครียดจัง แล้ว ไพ่ข้างล่างของเขา ตัวเขาเองก็มองว่า ตัวคุณเนี่ย จะเอาอะไรกับเขาอีก จะมีอิชชูอะไรกันอีก ต้องการอะไรอีกไหมอะไรเงี้ย ในขณะที่ ต่างคนก็อย่างที่บอก ที่เมย์มองว่ามันหันหลังให้กันไปแล้วเรียบร้อยในความสัมพันธ์นี้อ่ะ แต่ในอีกขณะหนึ่ง ก็อยากที่จะได้โอกาส เพราะว่ามีไพ่หนึ่งเหรียญตรงนี้ตัวเขาอาจจะอยากกลับมาขอโอกาสจากคุณ หรืออยากให้คุณกลับมาง้อเขามาขอโอกาสเขา เพราะว่า ไพ่ใต้สำรับได้ไพ่เดทอะ คือมันเหมือนคนที่เลิกกันแล้วมันอยากกลับมาขอโอกาสเริ่มต้นกันใหม่ คุยกันใหม่ได้ไหม settle ความสัมพันธ์กันใหม่ได้ไหมอะไรประมาณนี้ แต่ว่าค่อนข้างมองว่ายากเลยอะเพราะว่าพี่เมย์มองว่า ไม่น่าจะมีใครยอมพูดกันก่อนในความสัมพันธ์เนี่ย บางคนเหนื่อยถึงขั้นแบบ นึกว่าเหมือนมันเป็นการผูกเวรผูกกรรมกันหรือเปล่า ประมาณนั้นเลย เดี๋ยวมาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์กันดีกว่าค่ะว่าแล้วชาวราศีกุมลัคนากุมกับคนคนนั้นจะเป็นยังไงนะคะ ขอไพ่แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ค่ะ ของชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ5ใบ ขอไพ่หน่อยค่ะ 6ไม้เท้านะคะ 7ดาบ Temperance 3เหรียญ 10ดาบ ใต้สำหรับเป็นไพ่เดท พี่เมย์มองว่าบางคนจบแล้วคือจบจริงเพราะว่าบนความสัมพันธ์ของคุณและเขาอะ มันไม่ใช่แค่คุณและเขารู้กันอยู่แค่สองคน บางคนตอนที่มีปัญหา รักสามเศร้าเราหลายคนนอกใจกิ๊กนู่นนี่นั่นน่ะคุณไม่ได้เก็บปัญหานี้ไว้กับตัวเองเพียงคนเดียวคุณเล่าให้คนสนิทของคุณฟังด้วย เพื่อนเล่าให้เพื่อนเล่าให้แบบบางคนแบบเล่าให้พ่อแม่ฟังเพราะว่าบางคนเนี่ย คบกันมานานถึงขั้นใกล้แต่งงานแล้วอะนะมันก็เลยแบบ มีประเด็นนี้ขึ้นมาว่าอาจจะโดนนอกใจโกหกลักลอบทำผิดนอกเหนืออะไรเงี้ย นอกเหนือสิ่งที่มันควรจะทำนะมีไพ่7ดาบขึ้นมาคุณเห็นไหมแล้วมันมี Temperance ขึ้นมา ถ้ามันได้มีการกลับมาคุย กลับมาปรับความเข้าใจอีกครั้งในเรื่องกรณีที่เป็นรักสามเศร้าเราหลายคนหรือกลับมาเคลียร์คัดกันก็ได้ว่าจากกันด้วยดีหรืออะไรก็แล้วแต่ ทั้งตัวคุณและตัวเขาอะ มันจะกลายเป็นแผลของกันและกันเพราะว่าถ้าคุณจำได้ไพ่เซตแรกที่เปิดมามี judgment ด้วย เหมือนถูกลิขิตมาแล้วลิขิตมาให้เจ็บ อารมณ์ประมาณนั้น มี10ดาบเข้ามามีเดทเข้ามาพี่เมย์มองว่าคุณคงทั้งสองคนคงไม่ได้กลับมาคุยกัน เป็นไพ่ที่จบกันไปแล้วก็ทิ้งบาดแผลไว้ให้กันนี่แหละ แม้จะอยาก ได้โอกาสแต่พี่เมย์มองว่าในขณะนี้ไพ่6เหรียญคือการอโหสิกรรม ให้กันและกันเพื่อ release ทั้งชีวิตของทั้งคู่ออกไปจากกันแล้วไป settle ใหม่เริ่มต้นใหม่กับคนอื่นนั่นน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเพราะว่า worst case บางคนมันคงยากที่จะกลับมาจริงๆพี่เข้าใจว่ามันเจ็บจริงๆบางคนยังรักอยู่ แต่ว่า มันจะไหวเหรอกับการที่รับคนที่เอาดาบแทงเราเข้ามาอยู่ในชีวิตเราให้เขามาแทงซ้ำซ้ำซ้ำพี่ว่าคงไม่ใช่ นะคะเดี๋ยวดูซิว่าไพ่อยากแนะนำอะไรในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมลัคนากุมบางท่าน ที่เจอสภาวะนี้อยู่นะคะย้ำว่าบางท่านเนาะ ขอไพ่ช่วยแนะนำความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมลัคนากุมหน่อยค่ะ ไพ่ช่วยแนะนำความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะขอไพ่หน่อยค่ะ ควีนถือไม้เท้า ห้าเหรียญ คิงถือไม้เท้า สี่เหรียญ แล้วก็เป็นไพ่เดวิล ใต้สำรับเป็นไพ่8ไม้เท้า พี่เมย์จะบอกว่าไพ่อยากจะแนะนำว่า ในส่วนตัวของคุณเองถ้าคุณอยากก้าวหน้า คุณอยากเดินไปข้างหน้า คุณอย่ายึดติดอยู่กับสิ่งที่ทำให้คุณเป็น loser มันไม่ใช่ว่าคนคนนี้ไม่ต้องการเราไม่เปิดใจให้เราความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไม่ success แล้วชีวิตคุณจะล้มละลายไปทั้งชีวิตมันไม่ใช่ ลุกขึ้นมานะคะ ควีนถือดาบ คิงถือดาบ ลุกขึ้นมา ถือดาบเราไม่ใช่สีถือไม้เท้า ลุกขึ้นมาเลย ลุกขึ้นมา ทำหน้าที่ของตัวเองดูแลตัวเองให้ได้ สักวันหนึ่งเมื่อตัวเราดูแลตัวเองได้ดีพอจะมีคนอยากจะมาดูแลเราเอง พี่เชื่อว่าอย่างนั้น เพราะว่า ถ้ามันเกิดภาวะ ที่เรามัวแต่คิดลบๆ มันก็คือการปิดโอกาสความเจริญก้าวหน้าให้ตัวเองเช่นกัน ชีวิตเราจะพังทุก part ไม่ได้นะคะ เพราะความรักอะเนาะ โอเค จบไปแล้วจ้ะ กับความรักของชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ขอบคุณสำหรับการกด subscribe กดไลค์ คอมเมนต์ เป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะ ดีมากๆเลย ทำให้พี่เมย์มีกำลังใจในการทำคลิปนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เวลาพี่ลงคลิปจะได้ดูก่อนใคร รายละเอียดส่วนตัวนะคะสำหรับคนที่ต้องการดูดวงนะอยู่ข้างล่างละ แอดไลน์มาที่ @nus7760i นะคะ @nus7760i นะคะ อัตราค่าดูดวงต่างๆอยู่ในนั้นแล้วนะคะ กดเพิ่มเพื่อนจะได้ auto reply เลย แล้วก็ ทักมาได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวพี่เมย์ดูให้นะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ